รีวิว MacBook Pro 2020 ตัวไหนดีนะคะ วันนี้เนี่ยนิดหน่อยเพิ่งซื้อไอตัว MacBook Pro 16 นิ้ว 2019 มา แล้วตัวเก่าที่ใช้เนี่ยคือ MacBook Pro 15 นิ้ว 2017 จริง ๆ แล้วเนี่ยเครื่องทีมงานก็มีแทบจะทุกปีนะ นี่หน่อยบอกก่อนเลยว่าสำหรับใครที่กำลังลังเล นี่หน่อยสรุปให้ง่าย ๆ ก่อนนะว่า ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เครื่องแบบโหดมาก อย่างเช่นทำ graphic design ตัดต่อแบบนี้คือโหดใช่ไหมแล้วก็พวกแต่งรูปทำรูปอันนี้โหด ถ้าโหดโปรแกรมอ่ะมันกิน CPU เยอะ นั่นหมายความว่าคุณควรจะใช้เครื่องใหญ่ ๆ เพื่อยืดอายุการใช้งานและการทำงานของคุณได้เร็วขึ้น นิดหน่อยก็บอกเลยว่า MacBook 16 นิ้ว ปี 2019 เนี่ย มันจะใหญ่กว่าตัว 15 นิ้วนิดเดียวนะ จริง ๆ ต่างแค่แบบประมาณ 5 มิลอะประมาณครึ่งเซนที่มันมีความใหญ่แต่น้ำหนักเบากว่านะ นิดเดียวต่างกันไม่เยอะแต่สเปคต่างกันโคตรๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะซื้อเอาตัวล่าสุดดีกว่าราคาถูกกว่าด้วยไอตัว 2017 ที่นี่หน่อยซื้อมาเนี่ยนี่หน่อยซื้อ 89,000นะแต่ไอตัว 2019 เนี่ยนี่หน่อยซื้ออยู่ที่ 75,000 แล้วสเปคก็ดีกว่าเพราะมันรุ่นใหม่ตัวใหม่กว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่หน่อยกำลังจะบอกคุณคือถ้าคุณใช้กราฟิกเยอะทำงานหนักซื้อตัวใหญ่ไปเลยก็คือ 15 นิ้วหรือ 16 นิ้ว แต่ถ้าบางคนอาจจะเพิ่งเรียนยังไม่รู้ว่าต้องใช้โปรแกรมอะไร อาจจะเพิ่งเข้ามหาลัยนี่หน่อยแนะนำเป็น MacBook 13 นิ้วนะคะ ตัวใหม่ที่มันมาแทน MacBook Air ตัวนั้นเนี่ยคุ้มค่าและสเปคก็ดีขึ้น ถึงมันจะเป็น USB-C เนี่ย USB-C เนี่ยมันทำให้การทำงานจริงของนิดหน่อยง่ายขึ้นโคตรๆถ้าคุณยังจะต้องอยู่ไปอีกหลายปีอะมาถึงตัวคุณด้วยนะ คุณก็ใช้อะไรใหม่ๆไปเถอะยังไงมันก็ยืดอายุระยะเวลาการใช้งาน แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยคุณใช้แบบ advance มากขึ้น อาจจะมีตัดต่อบ้าง แต่ไม่ได้ทำงานหนักนิดหน่อยแนะนำเป็น MacBook Pro 13 นิ้ว เป็นตัว 13 นิ้วที่สเปคแรงขึ้นมาหน่อย ก็จะทำให้การทำงานดีขึ้น แต่ยังไม่เท่าไอ้พวกตัวใหญ่ๆนะ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าคุณใช้ทำอะไร แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องงบ คุณก็ใช้ตัวใหญ่ไปเลยก็ได้ แล้วแต่สะดวก แต่นิดหน่อยบอกก่อนว่าข้อแตกต่างระหว่างตัว 15 นิ้วกับ 16 นิ้วเนี่ยที่นิดหน่อยลองใช้จริงแล้วนิดหน่อยไม่ชอบอย่างหนึ่งเลยก็คืออะไรรู้ไหมคีย์บอร์ด ซึ่งมันเปลี่ยนมาใหม่ให้ไม่พังง่ายก็นั่นแหละ แต่นิดหน่อยบอกเลยว่าปกตินิดหน่อยชินกับไอ้ butterfly keyboard ที่มันแบบแทบจะเป็นคีย์บอร์ดที่เรียบติดไปกับไอ้ตัว MacBook เลย อันนั้นนะมันทำให้พิมพ์ได้เร็วแล้วไม่เมื่อยมือจริงๆนะ แต่ตัวใหม่ตัว 2019 มันจะมีความหนาของคีย์บอร์ด มันจะทำให้การทำงานของคุณอะช้าลงจริงๆ คือพิมพ์ช้าลงนิดนึง รู้สึกฝืนนิดนึง แต่ถ้าใครที่ใช้โน้ตบุ๊กรุ่นอื่นมาเนี่ย คุณน่าจะไม่ซีเรียสเรื่องนี้ มันเป็นปกติยังไง MacBook ก็ไม่จุกจิก ไม่น่ารำคาญ และถ้าคุณที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณใช้ Windows ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่taste ของคุณว่าคุณอยากใช้รุ่นไหน ไม่มีใครดีกว่าใคร อยู่ที่ว่าคุณถนัดอะไร โอเคป่ะ ช่วงนิดหน่อยรีวิวเนี่ยมันกำลังบอกคุณว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนิดหน่อย ที่อยากมาแนะนำคุณแค่นั้นเองนะคะ เหมือนเดิมที่นิดหน่อยยืนยันเสมอว่าอย่างตัวนิดหน่อยใช้ Ecosystem ของ Apple ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone MacBook แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตมันดีขึ้นจริงๆ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าดูใน YouTube ก็อย่าลืมกด subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ